จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
อืม
เฮ็ดหยังนี่แม่
เก็บผักสาบ
โอ้ยนี่ดิ
ใบพวกมอนอ่อนเนาะ
เออ เครือพาพี่น้องมาเก็บตอนนะครับ
อืม เอาใบมันก่อน โอ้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 ยค่อยเฮา
เหมือนก้อนหินเนาะ
กินขมๆอำลำดีดีเลยนี่
อืม
อืม กับป่นปลาทูเนาะ
เออ
แซ่บดี อืมหยอดมัน
คลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บผักสาบครับ
พี่น้องผู้บางคนเพิ่นก็บ่เคยกินเนาะผู้บางคนเพิ่นก็เคยกิน
ลองมองเพิ่นเอิ้นผักอีนูน
หึ
ผักอีนูนเพิ่นเอิ้น
มาสั่งว่า
อืม เอาแตะหมองอ่อนๆเลยบ่แม่นี่
อืม เอาแต่ยอดมัน
อืม
ใบมันก็ยังอ่อนอยู่
อืม
กินแซ่บอยู่ใบมันก็
อืม
งามอยู่เด้
ใส่ถุง ถุงได้มานี่ หลายเติบไปเลยแต่ใบใบแก่แล้วอันใดมาทุกคน อีกฝั่งหนึ่งแม่ มีสองเครือสองฝั่งครับครับพี่กระไร
เกิดขึ้นมาพอเพียงนี่เนาะมันสิพองามๆเนาะ
<laughs> ไปนะอันนี้คลิปก้อนอันนี้พักกันเก็บรับอีหลอกครับ อันนี้ได้ไหมอีกเนี้ยแต่สวรรค์เถอะ นี่ <laughs> เมืองล้ำนี่ <laughs> แต่อยู่เทิงหนีบางยานี่ครับ จังถ่ายไปเบิ่งในคลิปสันเดอร์นี่ สูงกว่ามูนะลำนี่อืม
แมน เบิ่งแถมก็ได้
<laughs>
โอ้ยังคอบับเลย
เพียงคอรุ่นนี้ สวัสดีพี่น้องคนใหม่นะ
สวัสดีนะครับ
คลิปใหม่เลยได้นี่ <laughs> เก็บเป็นสองคลิปครับคลิปก่อนเก็บลำอีหลอก
แมน
ได้เต็มถุงปุ๋ย
บาทนี้สิ บาทนี้สิหาผักกาบาท
สิพาพี่น้องหาผักสาบเพราะว่าเพราะว่ามาปลาผักสาบ
อีหลอกก็สิเอาไปน้ำกันพ่อกันได้ว่า
อ่า อ่าก็สิพ่ออีกดอกไป เป็นกำลังใจให้กันครับ
ไปฮะนี่
อยู่รุ่นอยู่ให้กำลังใจน้ำกัน
ย่างน้ำกัน
อื
<laughs>
มันสิได้แบกแล้วละบาทนี่
ม
แล้วมันได้อุ้มละบาทนี่
แบกตัวเก็บเก็บได้หลายเนาะ
อืม เดี๋ยวตัวมันได้หลาย
โอ้ยสมุนกับมาน้ำซื่อ
มึงเนี่ยพ่อ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ซ้ำกับปั่นตรงไง
เบิ่งอยู่
โอ้หมากผักสาบครับ หมากมันใหญ่ครับ ไม่ได้ว่าโพดได้ครับเทียบกันเบิ่ง โอ้ใหญ่ครับ นี่อันนึง แต่ว่ามันแก่มันอยากแก่แล้วบ่ นี่ คือมาตั้งไว้หน่วยจั่งซี้บ่
จังแล้ว มึงบ่ทุบเบิ่ง
<laughs> เออเบิ่ง เบิ่งมีซุ่มหนึ่งในมันดำเลย คุณอันนี้เป็นพัวเลยครับ โอ้ยนี่แม่นี่แม่ สามสี่หน่วย มาบางใหญ่นึงครับนี่ หมากผักสาบ นี่ดู เอายอดอ่อนๆนี่เนาะ เสียดายมาก เงานี่เครื่องก้อนหินครับ นี่ เอามันอ่อนๆเนาะ อีกเครื่องนึง ครับ โอ้ย เดี๋ยวเอาเครื่องเครื่องเธอโอ้ห้างหมดแดง <laughs> ได้ตัวยอดครับเอายอดเนาะนี่ แต่ว่าจงหมากเพิ่นไว้ครับถามว่าเอาหมากสุกครับ เพิ่นสุกเป็นสีแดงนี่ เอาจังเอาในไปกา ฮะนี่ ครับ อีกขึ้นมา นี่ จังสิครับพอดีงามเนาะ อันนี้เป็นยอดครับว่าได้ออกใบเลย ใส่คือกัน อีกสองยอดครับ สองเครือครับ นี่แหละเห็นไว้ครับ ตัวห่างไหลเนาะพ่อดอน
หลายอยู่
เครือหน่อยกับมีครับ
นี่
เดี๋ยวจังพาเพิ่นนะเบิ่งอันหมากมันมาย่ำนะเอาหมากเอาหมากไปปลูกเนาะ
ยำมันหมากมันแก่มันสุก
แมน เพิ่นว่าเอาไปอัน ดองครับ เพิ่นว่าเอาไปดองไว้พ่อ
โอ
พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มา
้ โอ้
เอาไปดองไปคั่นใส่น้ำเกลือเนาะแล้วก็ดองหน่อย้นึง
โอ แต่ฮักก็สิได้ยินฮักก็หูจักนี่แล้ว
แมน ต้องลองครับเดี๋ยวพาพี่น้องเอาไปดองเบิ่ง เกลือมันเสียบแต่ว่าเพิ่นว่ามันเสียบนะทั้งดองทั้งทั้งหมากทั้งยอดทั้งอัน
โอ้ยมันก็สิแซ่บ
ทั้งดอกใส่กันครับอ่ะต้องต้องเบิ่งหลายเติบน้ำจะพ้นอีกเด้อนี่